อ่ามาอีกข่าวนึงนะคะ อันนี้น่าสนใจค่ะสำหรับโครงการส่งเสริมแล้วก็รักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SMEs นะคะ ตอนนี้ก็มีการขยายเวลาในการที่จะสมัครนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ใครที่ประกอบธุรกิจที่เป็นลักษณะของ SMEs เนี่ยนะคะ ฟังข่าวนี้ให้ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็ได้มีการช่วยด้วย ขยายเวลาถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ โดยรายละเอียดก็คือนายจ้างนะคะ รอบนี้เนี่ยจะได้รับเงินอุดหนุนนะคะ
ครับ
สำหรับท่านที่มีลูกจ้างอยู่ในสังกัดเนี่ยแต่ว่าเป็นลูกจ้างที่เป็นสัญชาติไทยนะคะ คุณก็จะได้เงินอุดหนุนเนี่ยคนละ
อืม
สามพัน บาทนะคะ สูงสุดเนี่ยไม่เกิน สองร้อย คน คือคิดง่ายๆนะคะ ก็คือว่าถ้าถ้าเกิดสมมติบริษัทนิวเนี่ย
อืม
อ่าเป็น SMEs เนาะ มีลูกจ้างประมาณ
อืม
สาม คน
อา
อ่าก็จะได้เงินอุดหนุนก็คือ เก้าพัน บาท
ครับ
ระยะเวลาก็คือ สอง เดือนด้วยกันนะคะ ก็คือธันวา หกสี่ แล้วก็มกราคมหกห้า
อืม
นะคะ ตรงนี้รัฐก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของเงินอุดหนุนนั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเอ่อเงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุนเนี่ยนะคะ นายจ้างก็ต้องมีการดำเนินการนำข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเงินสมทบต่างๆ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกจ้างเราเนี่ยเข้าระบบ e-Service ของประกันสังคมเนี่ยให้เสร็จสิ้นนะคะ ภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ จะได้เจ้าหน้าที่จะได้มีการดำเนินการ แล้วก็มีการจ่ายเงินอุดหนุนให้นะคะแล้วก็
ครับ
ส่วนช่องทางนะคะในการที่จะลงทะเบียนน่ะทางเว็บไซต์ก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท เอส เอ็ม อี ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ยื่นแบบฟอร์มหลักฐานให้กับทางเว็บไซต์เลย หรือว่าจะเดินทางมายื่นที่สำนักงานจัดหางาน แล้วก็หน่วยบริการเคลื่อนที่ก็ได้นะคะ ได้สองทางเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ เงินอุดหนุนที่ได้จากรัฐ ก้อนนี้เนี่ยนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดภาษีนะปลายปีไม่ต้องนำไปคิดภาษีเลย
อืม
คือรัฐนี่คือให้เลย ให้
เป็นเงินช่วยเหลือ
ใช่เป็นการพยุงนะคะในเรื่องของรายจ่ายต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของค่าใช้จ่ายของลูกจ้างเนี่ยนะคะ รับไปเลยค่ะหัวละ สามพัน บาท สอง เดือนนะคะ แต่ว่าลูกจ้างเนี่ยต้องไม่เกิน สองร้อย คนนะ
ครับ
อ่าสิบ คน ยี่สิบคนนี่ก็คือรับไปเลยตามจำนวนเอา
อืม
สามพัน เนี่ยคูณนะคะสองเดือนด้วยกันอืม
ครับก็ขยายเวลาลงทะเบียนได้ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เชิญพี่น้องนายจ้าง SMEs ทั่วประเทศนะครับ